สวัสดีค่ะ เซลอีท SamutprakarnHonda ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำปุ่มล็อกเด็กนะคะ รถยนต์ Honda ทุกรุ่นจะมีปุ่มล็อกเด็กนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเปิดประตูนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กตัวเล็กและลูกหลานที่เป็นที่รักของท่าน เชิญพบกับปุ่มล็อกเด็กได้เลยค่ะ คุณลูกค้า ที่ประตูนะคะ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา จะมีปุ่มล็อกเด็กของรถยนต์ Honda ทุกรุ่น สังเกตที่ปุ่มนะคะ จะมีสัญลักษณ์ ลูกศรชี้ลงและรูปเด็กนะคะ ถ้าปุ่มสีดำตัวนี้อยู่ที่ตรงรูปลูกศร ประตูนะคะจะสามารถเปิดได้จากทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ แต่ถ้าปุ่มสีดำตัวนี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง ที่เป็นรูปเด็ก อันนี้นะคะ ประตูจะไม่สามารถเปิดจากด้านในได้นะคะ แต่จะเปิดจากด้านนอกได้ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนะคะ เปิดประตูและเพื่อความปลอดภัย ถ้าหากว่าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้ รบกวนให้คุณลูกค้ามาเช็คที่ปุ่มล็อกเด็กก่อนทุกครั้ง ด้วยความห่วงใยจาก SamutprakarnHonda Car ขอให้ลูกค้าทุกท่านใช้รถยนต์ Honda อย่างมีความสุข และสามารถติดต่อเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการ Honda ได้ ตามรายละเอียดและช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ